การเช็คค่าควันดำนะครับ เครื่องตัวนี้เนี่ย จะเป็นเครื่องที่วัดค่าควันดำได้จากนะครับการ ผ่านของแสงนะครับเราจะมีเซ็นเซอร์ 2 ตัวนะครับคือ 1 ตัวกับ1ตัวที่ 2 ตัวนี้ครับ ถ้าเมื่อไหร่ควันดำวิ่งผ่านเซ็นเซอร์ 2 ตัวนี้นะครับ เซ็นเซอร์ 2 ตัวนี้จะส่งค่าถึงกัน แล้วก็จะวัดจากความหนาของควันไอเสีย หรือความหนาของแสงนะครับว่า ความหนาของแสงเนี่ยเหลือน้อยมากน้อยขนาดไหนนะครับ แล้วก็จะออกมาเป็นค่าที่กำหนดตรงนี้นะครับ การใช้เครื่องมือง่ายๆครับ พอเราเปิด on off เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมา reset นะครับ สมมติถ้าเราจะเอาค่าเนี่ย ตรงนี้โดยที่ไม่ล็อกเนี่ยเราก็ให้ตัว H หรือ hold ตัวนี้หาย แต่ถ้าเมื่อไหร่เราอยากจะได้ ค่าพอวัดควันดำเสร็จแล้วพอให้เครื่องล็อกค่าตัวนี้ไว้เนี่ยเราก็กดคลิกตัวนี้ให้เป็นโฮนะครับค่าควันดำออกมาเราจะล็อกให้เราเห็นเลยว่าค่าควันดำเนี่ยอยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวัด คันนี้กันเลยครับ
เอาเลยเอาเลยครับ พร้อมพร้อม
36%
ไม่ดำ
ไม่ดำนะ
แต่เขาออกมาหัวเลยนะเมื่อกี้ทำไมไม่ขึ้นอ่ะไอ้คันนั้นเมื่อกี้ไม่เท่าไหร่นะ
เอาอีกรอบหนึ่งครับ